สวัสดีวัยรุ่น สุดตารางอยู่แล้วครับวันนี้ก็เดินทางอีกแล้วทำงานดีครับทำอะไร ตอนนี้เราก็เติมพลังรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อจะไปไหน ติดตามเลย วัดมณีวงศ์ครับ บ้านสร้างกำลังทำถนนเส้นใหม่นะครับ ใครที่จะผ่านมาก็ ดูด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเขื่อนทดน้ำบางปะกงครับ ดูฝั่งนู้นนู่นนู่นดู นะครับ เป็นเขื่อนขนาดใหญ่เลย แล้วด้านหน้าของเรานะครับ จะเป็นวัดสมาน นะครับ เป็นแหล่งที่ ชาวพุทธให้การนับถือมาสักการะมาบูชา แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ นะครับของเมืองฉะเชิงเทราหนุน อยู่ด้านนู้นเลย วัดสมานจะเข้าไปข้างใน อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ใครที่จะมาท่องเที่ยวก็มากันได้เลย มาถึงแล้วกับสำนัก รวมช่างเชียงกงโอ้ของแน่นๆ เดี๋ยวผมพาไปดู ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ซิ่ง เกียร์เดิมนะฮะเยอะแยะมากมาย นี่ครับหนึ่งเคอรี่ครับ กำลัง แยกชิ้นส่วนอุปกรณ์นจิตรวมช่างครับนี่เลยเจ้าของสำนักรวมช่างเชียงกง เกียร์ต่างๆครับ เยอะแยะมากมาย สนใจตัวไหนแจ้งมาได้เลย จัดส่งเกียร์ OS d e c King ครับให้กับ อู่ดังนะครับ ย่านคลอง 13 ครับ EM Racing Shop ทีมงานคุณภาพครับ EM วันนี้เขาไม่อยู่ แหม สั่งมาอุดหนุนกันได้ครับที่อู่นี้นะครับ EM Racing Shop นะครับ